อีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมคะมาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ หลายคนที่ถือบัตรทองอยู่นะคะ แต่ว่าไม่อยากที่จะไปแออัดที่โรงพยาบาลตอนนี้เองค่ะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะคะ ได้เดินหน้าบริการตรวจแลบใกล้บ้านหรือว่า Lab Anywhere ให้บริการผู้ที่มีสิทธิบัตรทอง 24 รายการด้วยกัน โดยจะเริ่มให้บริการเร็วๆนี้ค่ะ นายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสปสช.ได้กล่าวนะคะว่าในปี 2566 นี้ ทางสปสช.ค่ะได้ร่วมกับสภาเทคนิคการแพทย์อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ผู้มีสิทธิบัตรทอง แล้วก็ช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลนะคะ โดยสนับสนุนการบริการตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือว่าแลบณคลินิกเทคนิคการแพทย์ที่เข้าร่วมบริการใกล้บ้านค่ะสำหรับภาพรวมนะคะของบริการ Lab Anywhere คลินิกเทคนิคการแพทย์จะเป็นเครือข่ายในการให้บริการกับหน่วยบริการ โดยมีสปสช.เขต เป็นผู้จัดการเครือข่าย คลินิกเทคนิคการแพทย์ที่เข้าร่วมให้บริการนะคะ จะให้บริการเจาะเลือด เก็บสิ่งส่งตรวจ พร้อมกับทำการตรวจวิเคราะห์ผล ทั้งกรณีที่มารับบริการที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ หรือจะไปเจาะเลือดที่บ้าน พร้อมกับทำการตรวจวิเคราะห์ผลแลบซึ่งจะให้บริการกรณีผู้ป่วยนอกนะคะจำนวน 22 รายการด้วยกัน อย่างเช่น การตรวจค้นหาความเข้มข้น ความผิดปกติของเม็ดเลือด การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ การตรวจการทำงานของตับ การตรวจหาค่ากรดยูริก แล้วก็การตรวจไวรัสตับอักเสบบีเป็นต้นค่ะ
โดยมีกลุ่มเป้าหมายครับนั่นก็คือผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มีใบสั่งการตรวจทางห้องปฏิบัติการ จากหน่วยบริการที่ดูแลทั้งกรณีรับบริการที่คลินิกเทคนิคการแพทย์นะครับหรือว่าที่บ้าน โดยการรับบริการ เก็บสิ่งส่งตรวจที่บ้านนะครับจะเป็นกรณีที่ไม่สามารถมารับบริการที่สถานพยาบาลได้ ยกตัวอย่างครับคุณผู้ชมมีผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่นอนติดเตียง ผู้ป่วยชรานะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีบริการสร้างเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคนะฮะจำนวน 2 รายการด้วยกัน นั่นก็คือ 1 บริการตรวจทดสอบปัสสาวะ ในกรณีสงสัยว่าตั้งครรภ์นะครับ 2 บริการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง โดยวิธีการตรวจหาเลือดแฝงในอุจจาระสำหรับประชาชนอายุ 50-70 ปีทุก 2 ปี ทั้ง 2 รายการนี้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายสามารถเข้ารับบริการได้ที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ที่ร่วมโครงการ ได้โดยไม่ต้องมีใบสั่งการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีคลินิกเทคนิคการแพทย์ที่ผ่านการรองรับนะฮะและก็ขึ้นทะเบียนกับสปสช.แล้ว 26 แห่ง และมีคลินิกเทคนิคการแพทย์อีกหลายแห่งครับที่อยู่ระหว่างการสมัครเข้าร่วมเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยสปสช.เนี่ยมีแผนเริ่มเปิดบริการ Lab Anywhere เร็วๆนี้นะครับ